อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเร็วลูก
ตายแล้ว ตายแน่กู
รองเท้าอยู่ไหน
เอ้ย
สู้เขา ต่อไปเร็วจะถึงแล้ว
เอ้ย
เร็ว
เอ้ยเหนื่อย
ใกล้แล้วเร็ว
เอ้ยนิดเดียว
ฮึบ หมดแดงมาอีกแล้ว เร็วหมดแดงมาอีกแล้วเร็ว
จะไม่ไหวแล้ว
ฮึบ
ตรงนี้มัน
ทีทีฮึบ
เร็วเร็วเร็ว
ใกล้ถึงแล้ว speed
เฮ้ย ลงลงเอาหัวลง
speed เร็ว ฮึบฮึบ จะถึงแล้ว
ดูดูดิ
ฮึบเร็วอีกนิดเดียว เออออกแล้ว
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยคนนั้นน่ะติดเลนแล้ว
นู่นเลนอยู่นู่น
เลน
ผิดเลนแล้ว มาเลนเพื่อนเขาได้ไงเลนเองอยู่นู่นถอยไป
นี่ช่องนี้อ่ะ หัวลงนี่ช่องนี้
พลิกดิพลิกดูทางนู้นนี่พลิกดูหันไปดูดิ เออเราอยู่ทางเลนนู้น
โอ้ยตายเข้าอ่ะ
เอาตายตาย สู้เขา
วันวันวันไงวัน วันไง
เดี๋ยวครูดูทาง
ทางอ่า เอาให้ดูได้แป๊บนึง มานอนไงรีบมาเพื่อนแซงแล้วนะ
ไอ้ตื้อแล้วตื้อ
เร็วเพื่อนข้างแซงแล้วเขามาทีหลัง
โอ้ยโอ้ยตาย
เช็คดูในกระเป๋าด้วยมีอะไรหล่นหล่นหายไหม
ตื้อเร็ว
ป้ามันคอใครเนี่ย
พุงอ่ะพุงอ่ะ
โอ้ย หมดแรงแล้ว
ผิดเลนอีกแล้วจะผิดเลนอีกแล้วหันไปดูกันนี่
เอ้าผิดเลน
เลนอยู่ไหนเลนอยู่นู้น
ฝั่งนี้ฝั่งขวาขวามือ
ทางนู้น เออทางนั้น
นั่นแหละ
แหม่จะผิดเลนอย่างเดียวเลย
เฮ้ยอ้วนเร็วเร็วเร็ว เอา
เอาไปไหนทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ยเอา เอาเอาเอาจะไปทางไหนเอา
เร็ว
เอาเอาเรื่องเอาจะไปทางไหนเอา
เอาหัว ไม่ต้องหัวดันพื้นขนาดนั้นมาตรงนี้ ฝั่งขวาอีก
ไปแล้ว
เอาหัวมาฝั่งขวาอีกอ้วนเร็ว
ไอ้ตื้อจะถึงแล้วเร็ว ตายตายหมดแรง
โอ้ยกินทราย
เร็ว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 
หมดแรงหมดแรง
รีบมาเร็ว มา
หมดแรง
หมดแรงเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เอ็งจะ
ผิดเลน
เอ็งจะดันไปทางไหน เอ็งดันไปทางไหนเนี่ย
มาเร็ว ไปถึงแล้วก็ถึงแล้วเร็วเร็วอ้วนขึ้นเร็ว ขึ้นมา
ฮึบ
ระวังหน้าระวังหน้า
ฮึบ
ขึ้นขึ้น
ฮึบ พุงพุง พุง ไอ้พุงพุง
อ้าติด
อย่าให้ติดอย่าให้ติดขึ้นไป
เอ้ยพุงพุงไอ้ตื้อพุงอย่าพลิกอย่าพลิกค่อยๆไปค่อยๆไป
บาดเจ็บ
เออนั่นแหละไปงั้นแหละไปงั้นแหละ พุง
แขนกูไม่เป็นไร พระเจ้าข้างหลังอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โหใครทำตืออย่างนี้ได้เนี่ยรองท้องรองเท้าหายหมด
ออกมาเร็วออกมา ลุกขึ้นลุกขึ้น